สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว หนึ่งหกแปด Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุคส่วนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือมีดหมอเทพศาตราเจ้าคุณพัฒน์ปุญญากาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระราชมงคลวัชราจารย์ ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทพประสาททะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับมีด้วยกันมากมายหลายชนิดซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้น แต่เป็นที่เสาะแสวงหาคนรักสะสม ลูกศิษย์ลูกหานำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมาย เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆ และถือว่าไม่เป็นสองรองใครในยุคนี้ในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์และก็ประสบการณ์นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเอง สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะร่วมบุญสร้างบารมี สร้างมหาเจดีย์กลางน้ำกับหลวงพ่อ หมายเลขบัญชีขึ้นให้แล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า หก หนึ่ง แปด แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันเลยนะครับ หรือ Facebook แล้วก็ Facebook Fanpage ลิงก์แปะไว้ใต้คลิปแล้ว เพื่อนๆสามารถที่จะ เข้าไป แอดเพื่อนกดติดตามกันได้เลยนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่เรา ราคาปิดอยู่ที่คุณนั่นเอง รับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการ มีบริการเก็บปลายทางด้วย นะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวัตถุมงคลมีดหมอ แล้วก็วัตถุมงคลยอดนิยมของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ คลิปนี้ก็ มาเริ่มกันที่ รุ่นนี้เลยแล้วกันนะครับ พญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหกหนึ่ง นะครับ รุ่นนี้นี่สร้างทั้งหมดนะครับ เพียงสองขนาดเท่านั้นนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วนะครับยาวรวมประมาณห้านิ้ว นะครับ ใบเนี่ย เป็นเหล็กอาถรรพ์นะครับตอกลายเสมาเต็มใบ แล้วก็อักขระเลขยันต์สวยงามเข้มขลัง นะครับ ด้าม ขนาด สองจุดห้า นิ้วนี่จะแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณ ได้สวยงามเข้มขลังมากเลย นะครับ นี่ครับดูได้เลยนะครับ ด้านและฝักทำจากไม้ โบสถ์เก่าหลวงพ่อเดิมวัดตะเคาะนะครับ ตอกโค้ดพอพานรัศมี นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะตอกหมายเลขนะครับ หมายเลขสามสามเก้า สองจุดห้า นิ้วแบบนี้นี่จำนวนการสร้างเพียงห้าร้อยสามสิบสามเล่มเท่านั้น นะครับปัจจุบันเป็นมีดที่หายากมากๆประสบการณ์สูง ถือว่าเป็นมีดในตำนานอีกรุ่นหนึ่ง นะครับที่ประสบการณ์ไม่แพ้รุ่นใดแล้วก็ใครมีก็ถือว่า นะครับเท่เลยประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามีดของหลวงพ่อเนี่ย ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับก็ไม่ได้ เยอะแยะหลายรุ่นจนจำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าหนึ่งในนั้นนี่ ถ้าเป็นพยานเหล็กอาถรรพ์แล้วด้วยนี่ ถือว่านะครับสุดเลยนั่นเองนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมเก็บไว้ คู่หนึ่งนะครับก็คือ สองจุดห้า นิ้ววันนี้แล้วก็ หนึ่งจุดห้า นิ้วด้ามตัดนะครับ สำหรับเล่มนี้ถือว่าสภาพสวยนางฟ้าเลยนะครับเก่าเก็บ นะครับ แล้วก็ปิดไปไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะมี นะครับ ไว้บูชาสักเล่ม ก็สอบถามมาได้นะครับทักมา สั่งให้จัดหาให้ได้นะครับเล่มนี้นี่ปิดไปแล้วนะครับ ก็เอามาให้ชม เพื่อนะครับเป็นแนวทางในการสะสมนั่นเองนะครับ ศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อน นะครับ นี่เลยนะครับก็ยินดีกับเจ้าของใหม่นะครับแล้วก็ นะครับผู้ที่ได้ครอบครองด้วยนะครับ ตอนนี้มีสาริกาเข้ามาสองเล่มนะครับ เล่มแรกก็คือเล่มนี้เลย สาริกา หนึ่งจุดห้า นิ้วด้ามตัดแบบนี้นี่ นะครับใบเป็นเหล็กอาถรรพ์ นะครับถือว่าเป็นพญาเหล็กอาถรรพ์รุ่นแรกปีหนึ่ง ก็คือ รูปลักษณ์จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะตอกโค้ด พอรัศมีนะครับ พอพานรัศมีแล้วก็หมายเลขก็ ฝั่งนี้เลย สวยงามนะครับมีเอกลักษณ์นะครับรุ่นนี้นี่จะค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์เลยมองปั๊บนี่รู้เลยนะครับจะไม่ค่อยซ้ำแบบใคร นะครับ เล่มนี้นี่หมายเลขหกสองเจ็ดนะครับ สวยงามเข้มขลังมาก ส่วนอีกเล่มก็ นี่เลยนะครับ สวยงามไม่แพ้กันเลยนะครับ สองเล่มนี้จะมีความแตกต่างนะครับ ตอกโค้ดพอพานรัศมี แล้วก็หมายเลขนะครับหนึ่งหกสาม สวยงามเข้มขลังมากนะครับรุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากนะครับรุ่นนี้นี่ แหม รูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะครับดูเด่น ไม่ซ้ำแบบใครทีเดียวนะครับ แล้วก็สองเล่มนี้จะมีความแตกต่างก็คือ ด้ามเนี่ยนะครับ แม้แต่ใบมีดเนี่ยเล่มนี้จะค่อนข้างเรียวนะครับส่วนเล่มนี้ จะค่อนข้างที่จะ อวบกว่านะครับส่วนด้ามเนี่ยชัดเลยนะครับเล่มนี้จะเล็กกว่า เล่มนี้จะใหญ่กว่านั่นเองนะครับ ซึ่งปกติแล้วจะเจอประมาณนี้นะครับถ้าเจอแบบด้ามใหญ่ๆแบบนี้นี่จะไม่ค่อยเจอนะครับ เนี่ยครับด้ามใหญ่ๆแบบนี้นี่ นานๆจะเจอทีนะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับของเก๊ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยเห็นครั้งเดียวนะครับซึ่งไม่ได้ใกล้เคียงเลย นะครับก็เลยคงจะมีคนรู้แล้วครับว่ามันไม่ใกล้เคียงก็เลยไม่เอามา ลงกลุ่มขายอีกเลยนะครับตั้งแต่วันนั้นนะครับ ดังนั้นนี่ณปัจจุบันเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นของเก๊นะครับดังนั้นนี่ผู้ที่เช่าหาไปจากผม นะครับหรือจากที่อื่นเนี่ยนะครับถ้าดูลักษณะเป็นแบบนี้แล้วนี่ก็คือไม่เก๊นะครับ ยังไม่มีของเก๊ออกมานะครับ อีกอย่างหนึ่งครับมันมีโค้ดมีหมายเลขเนี่ยเป็นเอกลักษณ์และผ่านมือผมค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็มีดที่ผมเนี่ย มี คู่หนึ่งเป็นตัวอย่างอยู่แล้วนะครับได้มาตั้งแต่ เริ่มแรกแล้วนะครับแล้วก็มีดแต่ละเล่มเนี่ยนะครับมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะแบ่งมาจากสายตรงนะครับที่เขาเก็บสะสมหรือไม่ก็ เขารู้ที่มาที่ไปของมีดเล่มที่เขาจะเอามาปล่อยให้ผมนะครับ มันดูง่ายนะครับรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยนะครับเป็นมีดที่ค่อนข้างที่จะดูง่ายแล้วก็ยังไม่มีของเก๊ ประสบการณ์เนี่ยนะครับไม่แพ้รุ่นใดจริงๆนะครับ มีคนเล่า นะครับให้ฟังเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์ของมีดหมอรุ่นพญาเหล็กรุ่นแรกนะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับสนใจก็นี่ครับมีสายกาเข้ามาสองเล่มนะครับวันนี้ ก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ส่วนขนาด สองจุดห้า นิ้วเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ราคาตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับก็มีคนฟิตสู้นะครับเล่มนี้ก็ปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือถ้าใครที่หาพญาเหล็กรุ่นแรกไม่ได้นะครับแนะนำ นะครับรุ่นฉลองหอระฆังปีหกสามเนี่ยนะครับ ผมมีทุกขนาดนะครับแต่ณตอนนี้นี่ทางที่ร้านเนี่ยนะครับ เหลืออยู่แค่สาริกา นะครับแต่กำลังเดินทางมานะครับ นะครับทางร้านของเราจะมีสาริกาแบบนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ สองจุดห้า นิ้ว ห้า นิ้ว เจ็ด นิ้ว เก้า นิ้วนะครับถ้าใครที่สนใจขนาดไหนนะครับสอบถามราคามาได้นะครับ ส่วนสาริกาเนี่ยนะครับ ตอนนี้มีเข้ามาอยู่สองเล่มนะครับที่เหลือแล้วก็จะมีคนปิดเรื่อยๆนะครับเราก็จะรับเข้ามาเรื่อยๆเช่นกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังพอหาได้นะครับราคาก็ยังคงเดิมนะครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยนะครับราคาเนี่ย มันสูงแน่นอนนะครับเพราะว่า ถ้าเปรียบเทียบกับมีดทั่วๆไปด้วยกันเนี่ยเอารุ่นที่ประสบการณ์สูง นะครับแล้วก็รูปแบบสวยงามเนี่ยรุ่นนี้ไม่แพ้รุ่นใดนะครับใบก็เป็นเหล็กอาถรรพ์ นะครับเป็น เขาเรียกว่ารุ่นพี่รุ่นน้องเดียวกันกับพญาเหล็กรุ่นแรกเลยนะครับ ก็จะมี รุ่นนี้นะครับแล้วก็กันภัยปีหกสองอีกรุ่นหนึ่งที่ แนะนำให้เก็บนะครับถ้าใครเจอเก็บได้เลยนะครับ แม้แต่จะเอามาใช้พึ่งพาพุทธคุณเนี่ยนะครับได้เลยนะครับ ใช้ได้สนิทใจแน่นอนนะครับรุ่นนี้นะครับใครที่ยังไม่มีนะครับสอบถามมาได้นะครับ หรือจะเป็นนะครับมีด สาริกานะครับที่ณตอนนี้นี่ค่อนข้างที่จะถามหากันเยอะนะครับ นั่นคือสาริกา มีดวัดปกตินะครับด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเดี๋ยวจะมีด้ามจำปีเข้ามานะครับราคาย่อมเยาวมากนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะได้มีดสาริกา ไปพกติดตัวนะครับ หลวงพ่อเรียกมีดสาริกานี้ว่ามีดมหาเสน่ห์นะครับ เป็นมีดที่นะครับใช้พกพาติดตัวนะครับเจรจาค้าขายดีนักแลนะครับ ใครที่อยากจะ ได้รับประสบการณ์ดีๆก็ลองเช่าหาบูชาไปใช้ได้นะครับหรือจะเป็นขนาด สองจุดห้า นิ้วด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณ นะครับ ก็สวยงามเข้มขลัง เช่นกันนะครับ มีดเนี่ยขอให้หลวงพ่อเสกนะครับ ดีหมดนะครับ นะครับขอให้แท้ขอให้หลวงพ่อได้เสกเนี่ยดีหมดเลยนะครับ จะเป็นขนาดด้ามจำปีแบบนี้นี่ก็ราคาย่อมเยา นะครับก็มีคนทักสอบถามมา ในร้านนี่เหลือไม่เยอะเลยแล้วนะครับ นะครับ ในในร้านตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเหลืออย่างละเล่มสองเล่มเท่านั้นนะครับก็รับเข้ามาอีกนะครับตอนนี้นี่ มีดที่ ผมมีอยู่เนี่ยในร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะ เบาบางมากนะครับเพราะว่า ปิดทุกวันขายไปทุกวันนะครับอย่างเก้านิ้วนะตอนนี้นี่สองเล่มนี่ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีเสี่ยใหญ่ใจถึงนะครับดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับท่านนี้นะครับเป็นเจ้าของ ธุรกิจ นะครับเกี่ยวกับตกแต่งนะครับใครที่ นะครับสนใจที่จะ อยากที่จะนะครับตกแต่ง นะครับร้านค้าหรือ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับตกแต่งภายในเนี่ยนะครับ สอบถามมาได้นะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ นะครับ มีกิจการนะครับอยากจะให้ช่วยโปรโมทก็ลองถ่ายรูปแล้วก็เขียนสคริปต์สั้นๆมานะครับเดี๋ยวผมเอาลงให้เลยนะครับถือว่าช่วยๆกันนะครับ ไม่แน่นะครับอนาคตต่อไปคนจะติดตามเยอะๆนะครับก็ถือว่าเป็นการช่วยกันโปรโมทนั่นเองนะครับ อย่างน้อยเนี่ยนะครับมีลูกค้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียง นะครับ ได้ไปอุดหนุนกันนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ อีกรุ่นก็จะเป็นนะครับ นะครับ มีด รุ่นพัดรวยร้อยแปดนะครับใบเหล็กหลวงพ่อเดิมวัดเขาล้อนะครับ ซึ่งช่วงนี้นี่ผมก็ เสาะแสวงหา นะครับ แล้วก็ได้มาเรื่อยๆนะครับแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะชุดสุดท้ายแล้วนะครับคนที่หาให้ก็บอกว่าหมดแล้วนะครับ เล่มนี้หมายเลขแปดสี่นะครับ ถือว่าสวยงามเลยนะครับ เล่มนี้ก็นี่นะครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับมองหาอยู่นะครับ มีขนาดปากกานะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับด้ามงาฝักงาแหมเงิน นะครับ เหล็กเนี่ยนะครับเป็นเหล็กหลวงพ่อเดิมวัดเขาล้อนะครับเหล็กที่มีพุทธคุณสูงนะครับโดยไม่ต้องปลุกเสกนะครับ แล้วก็มวลสารต่างๆเนี่ยที่บรรจุอยู่ในกลั่นมีดเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็น ดี เอ็น เอ ของหลวงพ่อเดิมทั้งนั้นนะครับเพราะว่า นะครับ ผู้ที่สร้างเนี่ยนะครับผมรู้จักนะครับเขาเป็นสายตรงหลวงพ่อเดิมนะครับ ก็จะมีวัตถุมงคล ที่เป็นของหลวงพ่อเดิมเนี่ยเยอะมากนะครับอย่างที่พอจะนำมาใส่ ในกลั่นมีดได้ก็จะเป็นฝีผึ้งนะครับ อ่าเขาเรียกว่าตลับคันช่องอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็จะเป็นผ้ารอยฝ่าเท้า นะครับเขาจะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับมาใส่ให้นะครับ ก็ถือว่าได้พุทธคุณของหลวงพ่อเดิมนะครับทั้งมวลสารที่อยู่ในกลั่นมีดแล้วก็เหล็กที่ใช้ตีเป็นใบมีดนะครับ งาเนี่ยเป็นงา ที่ครอบครองถูกต้องตามกฎหมายนะครับ อ่าแล้วก็ ทำเป็นมีดเสร็จแล้วก็จะไปขอ นะครับขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์อีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นนี่ผู้ที่ครอบครองเนี่ยนะครับมีบัตรเนี่ย บัตรนี้สามารถเอาไปออกเป็นเอกสารได้นะครับ หรือจะถือแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ไปไหนมาไหน ก็ไม่ต้องกลัวว่า นะครับเขาจะมาตรวจสอบอะไรนะครับเพราะว่าได้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับมีขนาดปากกา สองจุดห้า นิ้วด้ามงาฝักงาแหมเงินด้ามตัดนะครับ รุ่นนี้นี่ สร้างน้อยนะครับ เพียงหนึ่งร้อยแปดเล่มนะครับแบ่งเป็นสาริกาเก้าเล่ม นะครับแล้วก็ขนาดปากกาเป็นนี้เก้าสิบเก้าเล่มเท่านั้นนะครับ เก็บคนละเล่มก็หมดแล้วนะครับตอนนี้เข้ามาหนึ่งเล่มนะครับใครยังไม่มีก็ทักสอบถามมาได้นะครับ จะเป็นมีดขนาดนะครับเจ็ดนิ้วนะครับด้ามกระดูก นะครับฝักไม้นะครับลายหน้าเกี้ยวนะครับปีหกสี่ นะครับ ซึ่งลายตอกวันนี้นี่เป็นลายตอกของช่างธนชัยนะครับถือว่าเป็นลายตอกหน้าเกี้ยวที่สวยงามที่สุด นะครับ นะครับมีความอลังการมากนะครับลายตอกหน้าเกี้ยวของช่างธนชัยเนี่ยนะครับตอกโค้ดพัดร้อยนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็นี่เลยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยหายากมากแล้วนะครับเจ็ดนิ้วนะครับท่านใดที่ยังไม่มีนะครับสนใจที่จะ เช่าหาบูชานะครับก็ทักสอบถามมาได้นะครับณปัจจุบันเนี่ยนะครับ มีดใหญ่เนี่ย ไม่ค่อยจะตีส่งวัดแล้วนะครับแล้วล่าสุดก็คือนะครับหลวงพ่อท่านอยู่โรงพยาบาลนะครับ ไปอยู่นานมากแล้วนะครับดังนั้นนี่มีดที่วัดนี่ขาดนะครับใครที่ไปที่วัดเนี่ยหวังจะไปเช่าบูชามีดเนี่ย นะครับไม่มีนะครับ ที่พอจะเช่าหาได้ก็จะเป็นมีดเล็กนะครับขนาดสามนิ้วห้านิ้วขึ้นไปเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ดังนั้นนี่เจ็ดนิ้ววันนี้นี่ ถ้าหาหกห้าเนี่ย ที่ว่าง่ายก็ยังหายากนะครับแล้วหกสี่เนี่ยจะไปหาที่ไหนนะครับ อันนี้หกสี่นะครับ คือยิ่ง ปีลึกเนี่ย ยิ่งหายากนั่นเอง นะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ทักสอบถามมาได้นะครับ หรือจะเป็นมีดขนาดห้านิ้วนะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับเล่มนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับสภาพนางฟ้านะครับ ผมเห็นไม่ได้นะครับผมเก็บนะครับผมซื้อเข้าอย่างเดียวเพราะว่าผมรู้ว่ารุ่นนี้ยังไงก็มานะครับ อีกอนาคตต่อไปยังก็ต้องถามหานะครับเพราะมีแค่รุ่นเดียวนะครับแล้วก็จำนวนการสร้างก็น้อยด้วยครับ หนึ่งพันห้าร้อย เล่มนะครับแล้วลายต่อก็มีความสวยสดงดงามนะครับ คือ มีความเพียบพร้อมนะครับในการที่จะเป็นมีดราคาหลักหมื่นนะครับในอนาคตนะครับ ส่วนตัวนี้บอกเลยว่าชอบนะครับ เล่มนี้ก็ถือว่าสภาพนางฟ้านะครับเนี่ยนะครับ แหมสามกษัตริย์ยกคิ้วสวยงามเลยนะครับเป็นแป๊ะตั้งด้วยนะครับ หรือราคาเบาๆหน่อยก็จะเป็นมีดขนาดห้านิ้วนะครับมีดวัดมีดวัดตอนนี้ผมเหลือเล่มเดียวนะครับคิดดูนะครับทางร้านเนี่ยนะครับ ตอนนี้นี่ค่อนข้างที่จะนะครับ มีผู้ทักสอบถามเข้ามาเช่าหาบูชากันเยอะนะครับ ส่วนการรับเข้าเนี่ยตอนนี้ก็ นะครับยัง รับเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอนะครับเพราะว่ามีดเริ่มจะหายากแล้วนะครับ ดังนั้นนี่ใครที่ นะครับยัง ไม่มีบูชาก็ นะครับทักมาสอบถามได้นะครับ ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูคลิปนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เขาเช่าหาบูชากันไปเยอะแล้วนะครับไม่ต้องลังเลนะครับว่าโอนเงินมาจะได้ของไหมนะครับเรามีบริการเก็บปลายทางด้วยนะครับเพื่อนนะครับแล้วก็ของของเราเนี่ยรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับหลวงพ่อเสกแน่นอนนะครับ ดังนั้นนี่ไม่ต้องกลัวนะครับดูคลิปแล้วนะครับสนใจก็ทักสอบถามนะครับเบอร์โทรก็ขึ้นให้แล้วนะครับ ถ้าโทรแล้ว ติดนะครับไม่สะดวกก็แอดไลน์ไว้เลยนะครับหรือไม่ก็ ทัก Facebook ไปนะครับ เฟซที่แปะลิงก์ไว้เนี่ยต้องมีสักเฟซนะครับที่มีคนตอบนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นเฟซผมเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยว่างนะครับดังนั้นนี่จึงแปะ ลิงก์ไว้ให้นะครับไม่จะเป็นเบอร์โทรหรืออะไรก็ตามนะครับผมให้มากกว่าหนึ่งนะครับให้มากกว่าหนึ่งเบอร์หนึ่งไลน์หนึ่งช่องทางนะครับดังนั้นนี่โทรได้นะครับ ทักไปสอบถามได้เลยนะครับจนกว่าจะมีคนตอบนะครับรับรองคุณได้ นะครับของแท้แน่นอนนะครับลิงก์ที่แปะเท่านั้นนะครับที่อื่นไม่ใช่นะครับ เข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับดูใต้คลิปนะครับ อ่าเห็นใต้คลิปแล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับจะมีลิงก์แปะอยู่นะครับเอามือจิ้มเข้าไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็อีกรายการนะครับ ก็คือนะครับ ตะกรุดมหาลาภหอฉันนะครับ ความยาวเนี่ยนะครับประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นิ้วนะครับไม่เกินสองนิ้วนะครับ เป็นตะกรุดที่ค่อนข้างที่จะ หายากแล้วณปัจจุบันนะครับ ใบฝอยเดิมๆแบบนี้นะครับ อ่าก็จะเขียนว่านะครับ นี่เลยนะครับตะกรุดมหาลาภนะครับ อ่าแต่ถือว่าเป็นตะกรุดสุดยอดมวลสารนะครับเพราะอุดด้วย นะครับผงไม้โพนะครับไม้ละมุดหลวงพ่อเงินไม้เสาสลาหลวงพ่อเดิมนะครับสีผึ้งหลวงพ่อพัดนะครับ ลูกอมหลวงพ่ออ่อนวัดหนองไผ่นะครับ ผงหลวงพ่อเงินวัดกุลกรรมนะครับจีวรหลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะครับไม้เครือเถาหลง นะครับ เกาะต้นคนึงหานะครับของหลวงพ่อพัดนะครับแล้วก็แร่อสูรแล้วก็ธนบัตรเก่า นะครับ ทุกดอกจะมีโค้ดกำกับนะครับ จะมีการต่อโค้ด ทุกดอกนะครับ อย่างคำว่าพัดตัวนี้นี่ต่ออยู่ที่ด้ามมีดหอฉันนะครับ ส่วนตัวนะ แบบนี้นี่ต่ออยู่ที่เหรียญหอฉันนะครับ หลวงพ่อท่านจะจานนอกจานในนะครับนี่ครับรอยจานชัดๆนะครับจานนอกจานในให้เลยนะครับแล้วก็ นะครับเป็น ตะกั่วแผ่นค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับม้วน นะครับตามตำราเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็จะ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับอุดเทียนชัยนะครับ คือส่วนใหญ่แล้วก็จะอุดมวลสารเดียวกับที่ บรรจุอยู่ในกันมีดนะครับ แต่ถ้าเป็นอุดเทียนชัยแบบนี้นี่ค่อนข้างที่จะหายากเลยนะครับถือว่าเป็นของหายากไปแล้วนะครับสำหรับตะกรุดมหาลาภหอฉันเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะแบบที่อุดเทียนชัยแบบนี้นี่หายากเลยนะครับใบฝอยเดิมๆนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าใดที่มองหาอยู่นะครับ นะครับตะกรุดมหาลาภนะครับ รอยจ้างของหลวงพ่อเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นของดีเลยนะครับ ทิ้งท้ายอีกหนึ่งรายการนะครับนั่นคือนะครับเหรียญ นะครับเสมาฟ้าประธานเลื่อนธรรมศักดิ์นะครับปีหกสี่นะครับ วัดสร้างเองนะครับไม่ต้องกลัวนะครับรุ่นนี้นี่ออกแบบได้สวยงามนะครับที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นนะครับเนื้อเงิน นะครับลงยาราชาวดี นะครับ หมายเลขนะครับสองสามสองนะครับที่เคยลงใน คลิปเก่า นะครับก็เอาไปเลี่ยมกันน้ำไว้เพื่อจะรักษาผิวของพระไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้นะครับอันนี้คือไม่ซีเรียสนะครับนะครับยินดีจะเก็บนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครที่สนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับ กล่องเดิมด้วยนะครับ ไม่สนใจนะครับว่าจะปล่อยเช่าได้ไหมนะครับ เพราะว่าเหรียญเนื้อเงินลงยาแบบนี้นี่นะครับ รู้ๆกันอยู่นะครับ อนาคต ไกลแน่นอนนะครับวัดสร้างเองแล้วก็เลื่อนสมณศักดิ์ด้วยนะครับ เคล็ดของวัตถุมงคลเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ยก็คือนะครับ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะครับเลื่อนฐานะความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะครับ ใครที่ดีอยู่แล้วก็จะดี ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ นี่คือเคล็ด นะครับวัตถุมงคลเลื่อนสมณศักดิ์ของทุกเกจินะครับจะเป็นคล้ายๆกันนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาศึกษาสนใจที่จะเช่าหาบูชาก็เบอร์โทร ขึ้นไปให้แล้วนะครับก็แอดไลน์ นะครับหรือโทรมาหรือทักเฟซไปก็ได้นะครับทางร้านเนี่ยรับประกันแท้ตลอดชีพทุกรายการอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัว นะครับ มีเก็บปลายทางให้ด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะทักสอบถามได้นะครับ ราคาเปิดที่เราราคาปีทุกคนนั่นเอง คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ชมคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ดีๆเพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อต่อไป นะครับแล้วก็เป็นแนวทางในการสะสมร่วมกันนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ปีใหม่เนี่ยให้ร่ำรวยเงินทองเข้าของเงินใช้ ทุกทุกคนนะ ให้มีความสุขความสบาย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดไปนะลูกนะทุกทุกคน